นะดรเคิร์ตบิชอป nutritionist cancer นะเขาแบบเป็นคนที่ดูแลเรื่องอาหาร แล้วก็ดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะเนี่ยเขาพูดถึงข้อผิดพลาดในอดีตของเขาด้วย เขาบอกว่าเขาเคยพยายามนอนน้อย เพื่อที่จะทำงานได้เยอะขึ้น เขาบอกว่าเป็นความคิดที่ผิดพลาดมาก เขาพบว่าการนอนที่มีคุณภาพคือนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยช่วยให้ประสิทธิภาพของ เอ็น เค cell เนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เอ็น เค cell เขาจะเป็นตัวที่แบบเป็นด่านหน้าต่อสู้กับเซลล์ที่ผิดปกติหรือเซลล์มะเร็งเลยนะคะ การอดนอนเนี่ยจะลดการทำงานของ เอ็น เค cell ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอเรานอนน้อยภูมิคุ้มกันของเราก็จะต่ำลงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และการนอนหลับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันจะช่วยให้ เอ็น เค cell เนี่ยทำลายเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ป่วยมะเร็งต้องไม่นอนดึกนะ แล้วก็นอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยนะคะทุกคนคะ และอีกอย่างหนึ่งร่างกายของเราอะทุกคนคะจะมีเซลล์ที่เป็นซอมบี้อะเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วยังไม่ตาย แต่ก็ยังอยู่การทำ ไอ เอฟ หรือการแบบอดอาหารยาวๆเนี่ยมันจะช่วยให้ซอมบี้เซลล์เหล่านี้ออกจากร่างกายเราได้มากเลยนะคะ นอกจากช่วยเรื่องเผาผลาญไขมันสะสมแล้วเนี่ยมันยังช่วยให้เซลล์มะเร็งขาดน้ำตาลขาดกลูโคสที่จะไปเลี้ยงมันด้วย ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาที่เรา fasting เนี่ยร่างกายจะอยู่ในระบบของการซ่อมแซมตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่ง fast นานเท่าไหร่ ร่างกายของเราก็สามารถมีเวลาซ่อมแซมตัวเอง แทนที่จะมาย่อยอาหาร แทนที่จะต้องหลั่งอินซูลินเพื่อจะมารับกับกลูโคสอะไรเงี้ยหน้าที่เหล่านั้นไม่มีเลยเวลาที่เรา fasting กินน้ำให้พออย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราซ่อมตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ